วันนี้นะคะหลิงก็จะมาสาธิตนะคะ วิธีการชำกิ่งมะเขือเทศนะคะ โดยวิธีการเอาไปจุ่มกับน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเกิดรากนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็เอาไปปลูกได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะเขาก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการเพาะเมล็ดนะคะ ซึ่งถ้าเราเพาะเมล็ดเนี่ยจะใช้เวลานานมากเลยค่ะ เป็นเดือนๆเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้วิธีการชำแบบนี้นะคะ จะใช้เวลาเพียงแค่อาทิตย์กว่าๆเองนะคะ วิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราก็จะเลือกนะคะ กิ่งมะเขือเทศนะ ส่วนที่เขาเป็นแขนงอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอันไหนคือแขนงอ่อนของเขานะคะ ก็คือกิ่งที่เขาแยกออกมาจากต้นแม่ของเขาอะค่ะ นะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแขนงทั้งหมดนะคะ กิ่งที่เขาแยกออกมานะ อันนี้เขาเรียกว่าแขนงนะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ ให้เราตัดตรงนี้ ตัดตรงที่มันมีข้อตรงนี้นะคะ ซึ่งตรงข้อตรงนี้อะค่ะ เขารากของเขาจะออกมานะคะ ให้ตัดตรงนี้เลย หรือจะเอาตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวหลิงเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะ เราค่อยไปตัดทีหลังก็แล้วกัน ถ้าเราจะเลือก ว่าจะเอาส่วนไหนดี ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็ได้แล้วค่ะ หรือเราสามารถเอาตรงนี้ก็ได้ ถ้ามันยาวไปนะคะ เอาตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาอีก ตัวนี้อีกหนึ่งอัน นี่ค่ะได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการชำกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ค่ะลิงก็จะพามาดูนะคะ วิธีการปักชำรากมะเขือเทศนะคะ เป็นวิธีของลิงเองนะคะ วิธีการทำ <laughs> เสียงลูกค่ะลิงก็ นำมะเขือเทศที่เราไปตัดยอดมาเมื่อตะกี้นะคะ เอามาปักชำเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ1อาทิตย์ได้ค่ะ เดี๋ยวลิงจะให้ดูรากของเขานะคะ นี่ค่ะราก เห็นไหมคะ รากเกิดออกมาเยอะเลยค่ะ ประมาณ1อาทิตย์เต็มๆเลยค่ะ ความจริงคือเขางอกออกมาตั้งแต่ 3-4 วันแรกแล้วนะคะ คืออันนี้คือรอให้เขาออกมาเยอะแบบนี้นะคะ ถ้าอยากให้เขาออกมาเยอะกว่านี้ก็รออีกสักนิดนึงค่ะ หลิงก็วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ หลิงก็แค่มีแก้วน้ำ1แก้วนะคะ แล้วก็มีน้ำข้างในแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปตัดขวดพลาสติกก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาขวดพลาสติกก็ได้ที่แบบมีโป่งแสงแบบนั้นนะคะ คือทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากเลย แค่มีแก้วน้ำแล้วก็มีน้ำข้างในนะคะ ส่วนวิธีทำยังไงนะคะ เดี๋ยวหลิงสาธิตให้ดูนะคะ เอากิ่งนี้นะคะเดี๋ยวสาธิตให้ดูค่ะ แล้วก็นี่ค่ะมีแก้วน้ำ1แก้ว แล้วก็มีน้ำข้างในแบบนี้นะคะ ก็มีกรรไกร กรรไกรแบบนี้นะคะ ก็ให้เราตัดนะ อันนี้เป็นตรงข้อ ความจริงไม่ต้องมีข้อก็ได้ แต่ตรงส่วนข้อเนี่ยรากเขาจะออกมาเยอะนะคะ ตัวนี้เห็นไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเอาตัวใหม่ เดี๋ยวเอาต้นใหม่นะคะ อยากให้เห็นชัดๆว่าตรงไหนนะคะ เอาเป็นต้นนี้แล้วกันค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ ตัดตรงนี้เลยค่ะ ตรงติดข้อแบบนี้นะคะ ถ้ามันมีกิ่งใบตรงนี้เราก็ตัดออกนะคะ เอาเฉพาะตรงนี้ค่ะ แล้วก็แช่ลงไปเลยนะ ทิ้งไว้ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ จากนั้นรากเขาก็จะงอกออกมาค่ะ เราก็จะสามารถเอาไปปลูกได้นะคะ
สำหรับวิธีนี้นะคะก็คือให้เราปักชำไว้ในร่มนะคะ ไม่ต้องให้โดนแสงแดด ส่วนน้ำนะคะ ก็ให้เราเปลี่ยนวันเว้นวันนะคะ หรือว่า 2 วันเปลี่ยนทีก็ได้ค่ะ
ถ้าเราเพาะเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าที่เขาจะงอกต้นเขาจะงอกออกมาก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ ก่อนที่เขาจะโตขนาดนี้ใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะ ได้ผลมาก เราก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะคะ รอรับประทานได้เลยค่ะ ได้ทานไว้แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ